โอเค สต็อปแลน เล่าให้ฟังก็ได้ค่ะ ฟังดีๆ เด้อ ยายรองสวยทุกวันค่ะ ใช่ค่ะแม่ โอเค ตั้งหน้าตั้งตาฟังดีๆ นะ แล้วก็เข้ามาฟังเยอะๆ ด้วย ไม่งั้นงานนี้ไม่จบแน่นอน ตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหม เริ่มต้นตั้งแต่ยายยังน้อยใช่ไหม เอาแต่ยายน้อยๆ เนาะ อันนี้ยายก็ไม่รู้ แต่พี่สาวเล่าให้ฟัง เพราะพี่สาวเขาเลี้ยงยายเนาะ เริ่มต้น แต่ไม่เอาหมด เดี๋ยวต่อเนาะ FC ต้องการ จ้ะ ตั้งแต่ยายเริ่มคลอดยายออกมาเนาะ เริ่มคลอดยาย คลอดพี่สาวออกมา พี่สาวก็โต โต คือเขาก็โตน่ะ แต่เขาก็ยังไม่รู้ แต่เขาก็เลี้ยงน้องได้อะ เพราะว่าคลอดยายออกมา แม่ยายก็เสียชีวิต เสียชีวิตเลย ยายไม่ได้กินนมแม่เลย พี่สาวเขาบอก แล้วบ้านยายนี่ก็จน จน จนไม่มีข้าวกรอกหม้อค่ะ ข้าวมีเขาก็ต้ม เขาก็ไปหาขุดกอย ขุดปอ ขุดมันค่ะ ขุดปอ ขุดมัน แล้วก็มาต้มใส่ข้าวสาลีค่ะ มาต้มใส่ข้าวสาลี แล้วก็คน คน คน เพราะลูกเต้าเหล่าหลานมันเยอะเนาะ แม่ยายก็เสียชีวิตตั้งแต่คลอดยายออกมา ตกฟากก็เสียเลย เพราะว่าอยู่กรรมเนาะ เขาเรียกอยู่ไฟอ่ะ อยู่ไฟกินของสำแดงอ่ะ แม่ยายก็เลยเสียชีวิตค่ะ แล้วก็เลี้ยงพี่สาวกับน้าสาวน้องแม่น่ะ น้องแม่ก็มีลูกเยอะ ลูกน้องน้าสาวกับลูกก็ดก ดกมากเลย ไม่มีอะไรจะกิน สมัยนั้นไม่มีผงชูรส ไม่มีอะไรเลย แฟบซักผ้าก็ซองละบาท สบู่ก้อนละบาท สบู่มะนาวบัวขาว แป้งก็แป้งโกลินซองละบาทค่ะ ซอง 50 ตังค์ค่ะ ยายจำได้เลย แล้วก็เขาก็เลี้ยงยายมา ต้มข้าวนี่แหละให้กิน ต้มน้ำข้าวเหนียวๆ นี่ เหนียวๆ น่ะ มาใส่ถ้วยใส่ชาม แล้วก็ชามก็ชามกระโปะมะพร้าวนะ กะลามะพร้าวน่ะ ไม่มีชาม ไม่มีจานเหมือนสมัยนี้ สวัสดีค่ะ ปากน้ำโพ สวัสดีค่ะคุณแม่ ก็เอามาตักออกมาช้อนสองช้อน แล้วก็มาเป่าให้มันหายร้อน แล้วก็เอามากรอกใส่ปากยาย กินแทนนมค่ะ ยายก็เลยหัวสมองยายไม่เหมือนคนอื่นค่ะ ไม่ได้กินนมแม่ค่ะ แล้วก็ไปหากินนมน้าสาวน่ะ กินนมน้อง น้องแม่น่ะเพราะเขามีลูกอ่อนเนาะก็กินมันก็ไม่อิ่มเพราะว่ามันเยอะนะยายก็ต้องกินน้ำข้าวน้ำที่พี่สาวต้มให้กินน่ะ มันกินนมไม่อิ่มยายก็ร้องทั้งคืนทั้งวัน หัวนี่ก็มีแต่หนอน แมลงวันมันเจาะมันขี้ใส่เขาไม่ดูแลไง ยายนะเป็นพุงโลหัวโตก็รีบ ตอนเด็กๆนะไม่มีใครดูแลพี่สาวก็ไปเสียหญ้าข้าวไปโรงเรียน ก็ฝากไว้กับเขาก็นอนอยู่ให้แมลงวันตอมหึ่ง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 อยู่นั่นแหละ พุงโลหัวโตก้นลีบร้องไห้ทุกวันนะสาวก็เลยโมโหว่ะน้องแม่เอายายไปทิ้งไว้ที่ป่าช้าห่อใส่ผ้าขาวกับผ้าถุง แกเล่าให้ฟัง แล้วก็ ไปเอาไปทิ้งตั้งแต่เช้าจนค่ำ เอายายไปทิ้งอ่ะยายก็ร้องอยู่แต่ป่าช้าโอ้ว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 ้าอยู่แต่นู่นนะ เขาก็ไปไล่ไปนาเขาก็ได้ยินเสียงเขาก็ว่าผีหลอกเขาก็พากันวิ่งค่ะว่า พากันวิ่งตกเย็นนะสาวนึกถึงคิดถึงหลานโอ้ยไปเอามันก็ว่า ไปเสริมมดคันไฟเต็มหน้าเต็มตายาย กัดมดน้ำนมน้ำนี่ น้ำดากน้ำตูดน้ำจิ้มเจิมนี่มันกัดหมดเลย แดงจึงครึ่งเลยยายจะตายแหล่หรือไม่แหล่ เรื่องจริง แล้วพี่สาวมาแต่โรงเรียนไม่เห็นน้องเนาะก็วนก็วายตามหา อันนี้เรื่องจริงนะจ๊ะ พี่สาวเล่าให้ฟังพี่สาวยายก็ยังมีชีวิตอยู่นะไปมีแฟนอยู่นู่นทางนาแกยายก็ไปหาแกอยู่วันที่ยายไปกับหนูนานะที่เอาเงินไปคืนน่ะ ยืมพี่สาวคนนั้นมา10,000น่ะเรื่องจริง แกก็ไม่เห็นยายก็ตามหาที่แท้น้าสาวเอาไปทิ้งลูกแกก็เยอะ ลูกแกก็เลอะแถมอันยังมียายอีกนะ ชีวิตยายนะเนี่ย ยายก็เลยแหวกแนว ไม่เชื่อใครง่ายๆดื้อด้านยาย จริงๆร้องไห้ก็เบิดมือเบิดคืน กินนมก็ไม่ได้กินเลยน่าสงสารมา แล้วก็โตมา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  คู่กันกับพี่สาวโตมาโตมาก็พากันไปเรียนหนังสือเรียนหนังสือก็จะเอาไก่แรกออกมาขี้เกียจ แท้แต่หัวโล้นมันมีแต่เห่ายายนะ สักหน่อยก็ขึ้นมา ตักน้ำหาบน้ำให้น้าสาว อาบน้ำให้น้องน้าสาวไม่พอใจก็มากอกซับหัว มากอกน้าสาวนะน้องแม่นะซับหัวยายกึกกึกกึกเจ็บยายร้องไห้ น้าสาวจริงชีวิตของยายเป็นแบบนี้แล้วก็โตมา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 วันหนึ่งก็มีพรรคคอมมิวนิสต์เนาะสหายอ่ะ เขาก็เข้ามาในบ้านเขาก็เห็นยาย เขาก็รักยายเขาก็ซื้อขนมซื้ออะไรให้ยายกิน แล้วก็ยายก็ติดใจเขาเป็นผู้หญิงเขาก็บอกไปอยู่กับพี่ไหมถ้าไปอยู่กับพี่ชีวิตก็จะดีกว่านี้ ยายก็บอกมาไป ยายก็เลยไปกับเขาตั้งแต่อายุ11 ปีเข้าป่า แล้วก็แต่ว่าพี่สาวยายน่ะยังไม่เข้ายังไม่ได้ออกค่ะ เขาก็ มาแต่โรงเรียนเขาก็ไปเห็นยายเขาก็ตามหายาย ถามน้าสาวน้าสาวก็บอกว่าน้องแม่น่ะน้องสาวแม่ ไม่เห็นไม่รู้มันไปไหนเลิกเรียนมาแล้วก็บ่เห็นมันจะให้มันมาเอาน้องนี่ เขาก็ตามหายาย พี่สาวก็ตามน้าสาวก็ตามหายาย ยายก็ตัดสินใจออกไปอยู่ป่าไปนอนคืนแรกก็นอนบ่เป็นเนาะกลัว แต่เขาก็บอกว่าไม่ต้องกลัวมีคนดูแลอยู่ แล้วก็เขาก็แขวนเปน่ะแขวนเปให้นอนอยู่ต้นไม้สูงๆอ่ะ แบบว่าคนลอดไปลอดมาไม่เจอเราอ่ะ เวลาลงจากเปเขาก็อุ้มลง ยังมีชีวิตอยู่คนที่เลี้ยงยายอยู่แต่ป่า ก็โทรหากันอยู่ตอนนี้เขาก็อยู่บ้านหนองสัง เขาก็ไปอยู่กรุงเทพไปอยู่กับลูกก็ยังรักกันคิดถึงตอนที่เขาเลี้ยงยายก็ดีแล้วต่อมายายก็เรียนรู้เนาะ เรียนรู้ในโลกกว้างอยู่ในป่าแล้วก็เรียนหนังสือด้วย แล้วก็ต่อมาก็14 ตุลาหรือ6 ตุลา นักศึกษาแตกออกจากป่ายายก็รู้จักกับเขาอีกเยอะแยะค่ะยายก็เรียนหนังสือเพิ่มก็เลยเป็น ก็เลยอ่านออกเขียนได้นิดหนึ่ง นะคะชีวิตของยายอาภัพมากยายก็เลยสู้ชีวิต สู้ชีวิตก็ ยายนำไปโตเป็นสาวอยู่แต่ป่าพูดง่ายๆคือไปเป็นประจำเดือนอยู่แต่ป่ายายนะยังไม่รู้จักรักยังไม่รู้จักชัง ก็เรียนรู้มาเรียนรู้มา เรื่อยๆค่ะ ยายก็เลยเรียนรู้มาสังคมก็กว้าง ความรู้ก็ฉลาดเฉลียวขึ้นนิดหนึ่งแต่ไม่ถึงกับอันนี้นะ อันนี้เรื่องจริงค่ะ แล้วก็ต่อมาตาถาก็ไปส่งข้าวตาถาเนี่ยตาถาเราเนี่ย พ่อถาไปส่งข้าวเขาอยู่บ้านเขาก็ห่อข้าวไปให้ยาย ไปอยู่แต่ป่าน่ะห่อข้าวห่ออะไรไปให้ ก็เลยเกิดความรักขึ้นกลางป่า จริง ยายก็แต่งงานกับตาถา ค่าสินสอด600 บาท เรื่องจริง และยายก็อยู่มา อยู่มา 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 ใช้ชีวิตอยู่กับตาถา แล้วก็ไม่เข้าใจกัน และยายก็หนีตาถาไปอยู่กรุงเทพฯ ได้ 10 กว่าปี หรือ 20 ปี ก็ไปเลี้ยงบ้าน เลี้ยงลูกให้ลูกฝรั่ง แล้วก็ต่อมา ต่อมา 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 โอ๊ย ขอรับโทรศัพท์ก่อนนะ ใครโทรมาเนาะ ขออนุญาตก่อนนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กาเสือบ่ได้อึดแล้ว หากยังบ่ทันได้ไปหว่านปุ๋ยบ่แพ้ กาเสือข้อยยังบ่ทันได้ดำ เออ อยู่เฮือน เก็บเพลอกันปวดหัวตั้งแต่วานนี้พู้น เอามาให้กินแน่ กันละซื้อเอาหมากพริกนะ เก็บมาให้กันได้เด้อ ซื้อโลด ฮะ เออ ให้กับพู้นแล้ว เหลือพู้นแล้ว เหลืออยู่ดอก เหลือนะเหลือ จ้า เออ โอเค สต็อปแลน เข้าใจ ได้อยู่ดอก ได้อยู่ดอก สาววินเทจ สวัสดีค่ะ คุณยาย อ๋อ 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 แต่สงสัยตาถาเอาไปหว่านแล้วละปุ๋ยน่ะ แล้วก็บ่นานดอก อีกสองสามมื้อสิได้ดำ คำตึงน้ำใส่อยู่นะ จ้า <laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวยายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วต่อใหม่ค่ะ